เอาวันนี้ก็มาพบกับ Honda City นะครับ GM6 ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ ที่มีจอจากโรงงาน คันนี้จะเป็นปี 15 นะครับ สังเกตเนี่ยจอเขาเสียแล้วนะครับ สีมันจะเพี้ยน สังเกตมันจะออกสีชมพูสลับบางทีก็เป็นสีขาวปกติ แต่ถ้าเห็นชัดเนี่ยจะอยู่โหมดกล้องถอยหลังเนี่ยเห็นเลย ลูกค้าบางท่านคิดว่าเป็นที่กล้องเสียนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นที่จอเสีย ถ้าเน้นประหยัดก็สามารถซ่อมได้ แต่ว่า ซ่อมออกมาก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ ไม่คุ้ม ลูกค้าก็ตัดสินใจเดี๋ยวเปลี่ยนจอเลยนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ย ให้แนะนำก็ควรจะใช้จอที่มันเป็นสเปครองรับ กล้อง หลังปรับ 3 ระดับได้หรือฟังก์ชันรถต่างๆ ได้พวกเส้นโค้งนะครับ หลังจากเปลี่ยนมาเสร็จแล้วลูกค้าเลือกเป็น Octa Core RAM 4 ROM 64 นะครับ หน้าจอ 1K ที่รองรับฟังก์ชันรถยนต์ได้นะครับ สังเกต นาฬิกาเนี่ยก็จะตรงนะครับ ปิดเสียงมืด ปิดแสงมืดนะครับ ขนาดใช้ฟังยาวๆเลยนะครับได้ ถ้าเป็นจอที่ไม่รองรับหรือติดตั้งผิดวิธีเนี่ย ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ปรับมุมกล้อง 3 ระดับต่างๆเนี่ย หรือของตัวรถเนี่ยมันจะไม่กลับมา ใช้ไม่ได้นะครับ ลูกค้าที่ ให้มาแก้ จากที่อื่นก็เยอะนะครับ แก้ได้ก็ได้ แก้ไม่ได้ ถ้าเป็นที่จอไม่รองรับ ก็เปลี่ยนจอ ถ้าไม่เปลี่ยนจอก็ต้องใช้อย่างนั้นไปก่อนนะครับ จนปัจจุบันก็ไม่ค่อยอยากที่จะรับแก้งานจากที่อื่นแล้วนะครับ ถ้าได้มันก็จบมันก็ดี ถ้าไม่ได้ก็มันก็ไม่ได้อะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเลยมันจบแน่นอน มีฟังก์ชันเตือนปิดประตูไม่สนิทนะครับ ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ครบหมดนะครับ จริงๆพวกนี้มันจะไม่เกี่ยวกับ แรมกับรอมนะครับ มันจะเกี่ยวกับที่ CPU Mainboard ที่มัน ทำออกมารองรับไหมนะครับ บางที ลูกค้าซื้อมาให้เราติดไปไม่จบ ก็มีก็ต้องทนใช้ไปอย่างนั้นไป แต่ตัวนี้ก็จะฟังก์ชันรองรับได้ครบหมดนะครับ ชุดอุปกรณ์ตรงรุ่น แยกเล่นจอแผนที่ ส่วนเรื่องสเปคการใช้งานนะครับ ก็อาจจะชมในคลิปอื่นๆที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ย ความเร็วความลื่นความเสถียร คุณภาพจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าเลือกได้เลย อันนี้จะมาให้ชมในเรื่องของฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ครบก่อนนะครับ สวัสดีครับ